สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ ช่องป๊อปดีๆ วันนี้เรามา กราบ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับ
หลวงปู่ศิลากัน วันนี้อาจไม่ได้เจอท่านนะครับ
วันนี้มา ไหว้ ปู่ศิลา ดูบรรยากาศ
คนเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ มาชมบรรยากาศภายภายใน วัดกันนะครับ
คนเยอะมากเลยนะครับ ด้วยแรงศรัทธาหลวงปู่ มามาครั้งแรก อืม อ่า
ผมก็ถ่ายภาพไว้เป็นบางส่วนนะครับ
พลิกชีวิต ผู้ข้า ให้นำมาแต่สิ่งดี ก้มลงกราบเอาบารมีหลวงปู่มหาศิลา ตั้งนะโมขึ้นมาอาอุนะโม วิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ย่อคาถาหลวงปู่ขึ้นภาวนาพลิกชะตาให้ลูกที ราหูสุริยัง จันทังปโมจโส เปิดโลกเปิดตาราหูผู้ปิดอยู่ให้เห็นแจ้ง
ท่านใดที่จะร่วมทำบุญถม
ให้แสงธรรมพระอุปคุตนำส่อง
ดินสร้างพระธาตุนะครับ
อย่าได้เศร้าหมองมุมเครื่องถูกภัยบ่ยานภาวชิระโสพล
เรียนเชิญได้ที่ข้างกุฏิปู่นะครับกองละห้าร้อยบาทนะครับ แล้วมีเบี้ยแก้มีพระบูชานะครับ
นายานเบิ่งแง่งลูกหลานแน่เด้อหลวงปู่
เชิญด้านนี้เลยนะครับ
นี่ก็อีกที่นะครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่
พระปิตาจินดามณีเศรษฐีให้มาอยู่ให้ร่ำให้รวยคือหมู่แน่เด้อหลวงปู่ผู้ข้าเหรียญเหนือดวงมาของใจกันภัยด้วยตะกรุดข้อมาพระสังฆใจพระเสมาว่าขึ้นหัวใจเจ็ดตำนานหนุมานหางเจ็ดคดสีพึ่งบทมหานิยมมหายันพุทธาคมลงอักขระด้วยมือปูพระพุทธเจ้าหาพระองค์พระผงสมเด็จศิลาแรงอาราธนาให้สำเร็จ